บอกเล่าข่าวดีแจ้งข่าวดีอีกแล้วค่ะคุณผู้ชมอัปเดตกันเลยค่ะ แจ้งข่าวดีพี่น้องประชาชนนะคะที่รอคอยแล้วก็ติดตามในส่วนของการลงทะเบียนทำบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ล่าสุดค่ะกระทรวงการคลังนะคะออกมายืนยันว่าตอนนี้ค่ะเตรียมที่จะเปิดลงทะเบียนทำบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่พร้อมกับเปิดเผยเงื่อนไขคุณสมบัตินะคะว่าคนที่จะได้รับสิทธิ์จะต้องเป็นแบบไหนจะต้องเป็นอย่างไรและคนที่ตกหล่นกลายเป็นคนที่ไม่ผ่านคุณสมบัติจะต้องเข้าเงื่อนไขอย่างไรถึงไม่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐรวมไปถึงอัปเดตตารางการจ่ายเงินในเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ไม่สะดุดแน่นอนค่ะคุณผู้ชมในการรับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐจากทางภาครัฐซึ่งในส่วนของวงเงินที่จะให้สิทธิ์ในการช่วยเหลือยังคงเหลืออีกสี่รายการและมีการเลื่อนจ่ายเงินให้เร็วขึ้นสำหรับพี่น้องประชาชนในสามกลุ่มเปราะบางด้วยอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนทั่วประเทศนะคะต้องบอกว่าสวัสดีปีใหม่แล้วก็ขอให้พี่น้องประชาชนที่ติดตามข้อมูลข่าวสารผ่านทางช่องนะคะมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงเฮงๆปังๆร่ำๆรวยๆตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า แล้ววันนี้ค่ะยังคงมีการอัปเดตตารางการจ่ายเงินให้กับพี่น้องประชาชนผ่านสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐเหมือนเดิมตามปกติค่ะแน่นอนค่ะเลื่อนจ่ายเงินให้เร็วขึ้นในวันที่ เก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า สำหรับพี่น้องประชาชนในสามกลุ่มเปราะบางการจ่ายเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเบี้ยผู้พิการและก็เงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดนะคะผู้สูงอายุยังคงได้รับสิทธิ์แบบขั้นบันไดเหมือนเดิมตามปกติตามช่วงอายุค่ะอายุ หกสิบ ปีถึง หกสิบเก้า ปีรับอยู่ที่ หกร้อย บาท เจ็ดสิบ ปีถึง เจ็ดสิบเก้า ปีรับอยู่ที่ เจ็ดร้อย บาท แปดสิบ ปีถึง แปดสิบเก้า ปีรับอยู่ที่ แปดร้อย บาทแล้วก็ เก้าสิบ ปีขึ้นไปนะคะรับอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทค่ะร่วมแสดงความยินดีด้วยส่วนการเพิ่มสวัสดิการเพิ่มวงเงินบำนาญทุนหน้าอันนี้ต้องรอรัฐบาลชุดใหม่นะคะส่วนรัฐบาลชุดใหม่ใครจะเข้ามานั่งอยู่ในใจพี่น้องประชาชนอยู่ที่เราแล้วค่ะส่วนการจ่ายเงินในส่วนของวันที่ สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า พี่น้องประชาชนในกลุ่มอสมและอสสทั่วประเทศนะคะยังคงได้รับสิทธิ์ในส่วนของค่าป่วยการการปฏิบัติหน้าที่สำหรับพี่น้องประชาชนในกลุ่มอสมค่ะอยู่ที่ สองพัน บาทโอนตรงเข้าบัญชีให้ส่วนรายการหักค่าป่วยการนะคะในส่วนของอสมนั้นขึ้นอยู่กับหน่วยงานต้นสังกัดค่ะแต่ที่แน่นอนค่ะวันที่ สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้รับเงิน สองพัน บาทโอนตรงเข้าบัญชีแน่นอนยินดีด้วยนะคะอย่าลืมส่งรายงานสมาร์ทอสมนะคะ และนอกจากนี้ค่ะวันที่ ยี่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า สำหรับพี่น้องประชาชนในกลุ่มผู้ที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐแล้วก็มีบัตรประจำตัวคนพิการด้วยนะคะก็จะได้รับสิทธิในส่วนของเงินเพิ่มเบี้ยผู้พิการอีก สองร้อย บาทโอนตรงเข้าบัญชีหากนำไปรวมกันกับเบี้ยผู้พิการที่ได้รับในแต่ละเดือนเดือนละ แปดร้อย บาทอยู่แล้วรับเพิ่มผ่านผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอีก สองร้อย บาทก็จะรวมจ่ายในเดือนนั้นอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทแต่บำนาญทุนหน้ายังคงไม่ได้รับสิทธินะคะต้องรอรัฐบาลชุดใหม่ค่ะแล้วก็โค้งสุดท้ายในการจ่ายเงินในวันที่ สามสิบ มกราคม สอง พันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้ ก็จะเป็นการจ่ายเงินให้กับพี่น้องประชาชนในกลุ่มผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม มาตรา สามสิบเก้า คุณพ่อคุณแม่มือใหม่ป้ายแดงทุกๆคนที่ลงทะเบียนรับสิทธิ์เงินสงเคราะห์บุตร หนึ่งพัน บาทต่อบุตรหนึ่งคน คราวละไม่เกิน สาม คนอยู่ที่ สามพัน บาท หรือว่าสูงสุดอยู่ที่ สามพัน บาทนะคะ เอาละค่ะ นี่คือตารางการจ่ายเงินที่นันนำมาฝากพี่น้องประชาชนที่รอคอยติดตามสวัสดิการจากทางภาครัฐ รวมไปถึงพี่น้องประชาชนที่รอคอยติดตามในเรื่องของการลงทะเบียนทำบัตรคนจน หรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ ล่าสุดค่ะ คุณลวรณแสงสนิทนะคะ ปลัดกระทรวงการคลังค่ะ ก็ออกมาเปิดเผยถึงความคืบหน้านะคะว่าในส่วนของการลงทะเบียนทำบัตรคนจน หรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่กระทรวงการคลังมีการตั้งเป้าหมายอยู่แล้ว ว่าจะเดินหน้าเปิดลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่อีกครั้งหนึ่งในช่วงเดือนมกราคม แต่ว่ารัฐบาลมีการยุบสภาไปซะก่อน จึงต้องมีการเลื่อนออกไปแบบไม่มีกำหนดแต่ถ้าหากมีการแต่งตั้งคณะรัฐมนตรีรัฐบาลชุดใหม่นายกรัฐมนตรีคนใหม่ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะคะก็จะเดินหน้าในส่วนของการลงทะเบียนทำบัตรคนจน หรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ตามคุณสมบัติที่มีการคัดกรองและก็คุณสมบัติที่จะมีการประกาศให้กับพี่น้องประชาชนได้ทราบเร็วๆนี้ค่ะ โดยคุณลวรณแสงสนิทปลัดกระทรวงการคลังนะคะ ก็ยืนยันนะคะว่าเมื่อมีการจัดตั้งครม.ชุดใหม่เรียบร้อยแล้วจะมีการเสนอต่อรัฐบาลใหม่ทันที ในเรื่องของการเปิดลงทะเบียนทำบัตรคนจน หรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ ไม่ว่าจะเป็นพรรคใดเข้ามาบริหารประเทศ เพื่อที่จะดำเนินการในการเปิดลงทะเบียนภายใต้ช่วงกลางปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ทั้งนี้ค่ะ เพื่อที่จะคัดกรองสวัสดิการจากทางภาครัฐสำหรับพี่น้องประชาชน ใครรับสิทธิ์อะไรบ้าง ใครรับสิทธิสวัสดิการซ้ำซ้อนหรือไม่ เพื่อที่จะเคลียร์ในส่วนของสวัสดิการตรงนี้นะคะ ให้อยู่ในระบบเดียวกันและทุกคนเข้าถึงสวัสดิการตรงนี้ได้ทั่วถึงแล้วก็เป็นธรรมนั่นเองค่ะ เอาละค่ะ นี่คือความคืบหน้าล่าสุดนะคะ จากทางกระทรวงการคลัง แล้วก็อัปเดตตารางการจ่ายเงินของเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ที่นำมาฝากคุณผู้ชม หากชื่นชอบอย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้นะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีปีใหม่ให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง เฮงๆ ปังๆ ร่ำๆรวยๆ ตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ค่ะ คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ